สวัสดีครับพบกับแอดพาร์ทนะครับ มาพาครับผู้ชมมาชมวิว ชายหาดช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศก็มีฟ้าแลบนิดหน่อยฝน ทำท่าจะตกแต่ไม่ตกนะครับ ก็บรรยากาศช่วงกลางคืนจะมีไฟแสงสี ที่ มองและสะท้อนกับทะเลนะครับก็ เป็นบรรยากาศอีกมุมมองหนึ่งนะครับในช่วงกลางวันที่มองไม่เห็นนะมันจะมีแสงไฟ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็พาผู้ชมมาชมบรรยากาศนะฮะในช่วงกลางค่ำกลางคืน อันนี้เป็นไฟ เทค ไฟที่ส่องขึ้นบนฟ้านะ เป็นแสงไฟขึ้นไป ก็มารับชมรับ ฟังบรรยากาศได้เนาะ ในช่วง กลางคืนนะอันนี้มีโคมลอยฮะ firework โคมลอยฮะ <laughs> มีดอกไม้ไฟพลุไฟอันนี้โคมลอยนะครับผม
ไม่เห็นตัวคนหรอก
ก็สามารถมา จุด
ไฟตรงนี้ได้ ได้
โคมลอยขึ้นฟ้าได้
แต่วันหยุด
สวยงามฮะถ้าจุดแล้วมันพัดเข้าไปทะเลนะ
แถวนี้นะ อันเท่าไหร่
ทะเลมันดูดเข้าไป
แล้วแต่คนไทยเท่าไหร่ คนไทย100ต่างประเทศก็แล้วแต่จะเมตตา500 1,100ก็แล้วแต่ <laughs> ได้เสมอโอเค ขอบคุณมากครับ ไม่ยังไม่ได้ลงนี่ สึนามิ สึนามิ hazard zone โอเค เขต สึนามิ หลักเขตระวังไฟสึนามิ สร้าง ฮัลโหล ภูเก็ต ที่นี่มี เนี่ยไฟ โคมไฟนะฮะ มีจุดตลอดเลยนะเนี่ย อันนี้โคมไฟที่ลอยไปเนี่ย มันลมดีมาก รู้สึกโคมไฟมันจะพัดเข้าไปที่นี่เนี่ย พัดเข้าทะเล ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงแม็กนะครับ จะมีเสียงเพลง โดนหรือเปล่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า อยู่หน้าหาดหน้าหาด แต่มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ที่ผมมาฝั่งนู้นนะครับมันจะมี มองเห็นอยู่เห็นสระหาดสวยแต่นี้หาดกว้างนะครับต้องมากลางวัน มากลางวัน หาดกว้าง เสียงเพลงลิขสิทธิ์อีก <laughs> โอ้ยเจ๊ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ เมืองไกลๆ โมเดล หอย โมเดลไอ้นี่มันเป็นโฟมนะเนี่ย ก็มาถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปเล่นๆได้ ก็จะวางไว้นี้ตลอดอะ โมเดลหอย เมื่อกี้เห็นฟ้าพรึบๆอยู่ ฟ้าแลบฟ้าแลบ ลมแรงซะด้วยฟึบฟึบฟึบถ่ายมาได้ยินแต่เสียงลมด้วย
ก็ลอยไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ฟ้าแลบอยู่ พรึบพรึบ พรึบพรึบ มีดาวอยู่ ดาวยังมีอยู่โอ้โหฟ้าแลบ ฟ้าแลบทะเล ลมเย็นดีมากเลยนะ ลมเย็น เย็น ถ้ามากลางคืนมันจะเป็นอย่างเงี้ยลมเย็น มีนักวิ่งมาด้วยโอ้ยออกกำลังกาย ไดเอทไดเอท เขาวิ่งตอนกลางคืนมันดี มันลมมันเย็นดี เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงเนี่ยเสียงคลื่น ชัดชัดอยู่ ต่อพี่ ภูเก็ต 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 ใครไม่เคยเข้ามาบรรยากาศดูบรรยากาศตอนกลางคืนก็ประมาณนี้นะครับ มานั่งกินลมได้ เด้อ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  <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศช่วงกลางคืน ผมว่าอากาศเย็นดี ก็ถ่ายเลยถ่ายไว้ ส่งคลิปให้คุณผู้ชมได้มา ชมบรรยากาศช่วงกลางคืนนะฮะลมเย็นดีมากเลย แต่ไม่รู้ถ่ายมาเนี่ยมันจะมีแต่เสียงลมหรือเปล่าเสียงลมวืดวัดวืดวัดอ่ะ อยู่หลังภูเก็ตนี่แหละ อยู่หลังตัวหนังสือเนี่ย ภูเก็ต โมเดลนี้มันจะเป็นตัวนั้นหรือเปล่าตัวโฟมอยู่หรือเปล่าไม่รู้ มาปิกนิกได้ช่วงกลางคืน แต่มองอาหารไม่ค่อยเห็นนะ นอกจากมาเป็นขวด <laughs> ตรงนี้จะมองไม่เห็นไอ้นี่ไงมองไม่เห็นทะเล แต่ถ้าข้างทางนู้นนะนู่นนะ เห็นทะเลอยู่ รับชมรับฟังได้มีฟ้าแลบด้วยเดี๋ยวถ่ายดูฟ้าแลบอีกตัวนะ โมเดลไปแล้ว โมเดลภูเก็ต โอ้ฟ้าแลบ ฝนทำท่าแล้วความท่าจะตก